อายุ วัฒโก มีทรัพย์สมบัติมาก มีอายุยืนยาวนาน อายุวัฒโกธนวัฒโก สิริวัฒโก ยศวัฒโก พลวัฒโก วันนวัฒโก สุขวัฒโก โหตุสัพพทานี่พ้นพร7ประการได้ทุกอย่างรวย สิริโภคานามาสโยธนังโภคังนามามิหังนชายติ เงินไหลกองทองไหลมานะชายติ อิติอรหังยังงังพุทโธนาชายติติติราภาหิจุมาเมตตามะมะ มีแต่คนรักคนชังไม่มี